สวัสดีทุกคนวันนี้จะพามาที่หัวหินอีกที่หนึ่ง อีโค่ โมเม้นท์ บีช นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปครับ เข้ามาครับ อีโค่ โมเม้นท์ บีช มีคนมาต้อนรับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนอ่ะ อ๋อ มาดูสระน้ำข้างนอกก่อน เดี๋ยวเข้าไปดูที่พัก อันนี้สระว่ายน้ำกลางนะครับ ไป เข้าไปดูใน พาไปดูข้างในหน่อยติน พาไปแนะนำ
เอากล้องไหมอ่ะ
เดี๋ยวถือ สวยมากเลยเหรอ ไปเข้าไปดู อันนี้คืออะไร
ห้อง
นี่ตรงเนี้ย
นี่แหละ
ประตูปะ
ใช่
นี่ประตู
แต่ว่า มันล็อกอยู่
ล็อกอยู่ อ่ะ
ใช่ต้องใช้คีย์การ์ดเฮ้ยออกไม่ได้
จะพาไปดูตรงไหนก่อน ออกได้ เดี๋ยวค่อยออก พาไปดูตรงไหนก่อน พาดูข้างบนก่อนเหรอ ไปครับ ไปดูข้างบนกันครับ ข้างบนเป็นอะไร
ที่นอนอ่ะ ที่ฉี่
ที่ฉี่ด้วย ที่นอนด้วย นอนด้วย ฉี่ด้วย โอเค
นี่ห้องน้ำ ข้างล่างกับข้างล่างเลย
ข้างล่างก็มี
ใช่
เหมือนกันป่ะ ไอ้นะเข้าไปดูแล้วมีอะไรบ้าง
นี่ถังขยะกับ ที่ แล้ว
เลื่อน อันนี้ห้องนอนนะครับ
ห้อง
ห้องหนึ่ง
สวยมาก และมีอีกห้องนึงด้วยนะ
สวยมากด้วย
โอ้ห้องนอนกันเลยสี่คนพอดีเป๊ะ สี่คนพอดูเป๊ะ
เปิดไฟแป๊บ สี่คนพอดูเป๊ะ
ฝาดูนี่สิในตู้มันมีอะไรบ้าง
ไหน ในตู้มีอะไร
ในตู้โอ้ย
มีของไหมเหรอ นี่ในห้องครับ แอร์ห้องนอน
อันนี้คือตู้
อ่ะให้ดูตู้ ติงดูตู้
ดูตู้ในแบบดอมีหรือเปล่า
ตู้ในแมปดรอ อันนี้คือวิวข้างนอกครับ
เข้าตู้ ด้านในให้เราเลย
เดี๋ยว ประตูเปิดไม่ได้ แต่ว่าให้ไปดูบรรยากาศริมทะเล เป็นโหมด
มานี่
โอ้ ทำไม ม่วงงี้
มาดูรีโมท
โอเค
ทำไมมีรีโมทสอง
นี่คือวิวข้างนอกนะครับ
ทำไมมีรีโมทสองอันเนี้ย เดี๋ยวเรา
รีโมททีวีกับรีโมทกล่อง
รีโมทกล่องอะไร
กล่องจานดาวเทียมครับ มีสระน้ำในตัว
ไหนจานดาวเทียมไหน
นี่ไงกล่องข้างบนอ่ะ
นี่เหรอ
ไอ้ทีวีครับ ตรงเตียง แล้วห้องนั้นมีปะเดี๋ยวไปดูสิ
ทำอะไรคะ
ห้องนี้ห้องซ้ายนะ
ฮะ
ห้องข้างซ้ายเนี่ย
เฮ้ย
มีทีวีไหม
มี
ลิฟต์ เป็นอะไรอ่ะเสาเหรอ
มีหมดเอง
มีทีวีด้วยแล้วก็ มองเห็นด้านล่าง
จริงว่าดิวเห็นนี่
ปลั๊กไฟปะ ลงไปพาไปดูข้างล่างหน่อย
พาไปดู ข้างล่างเหรอ
ครับ ปิดประตูแป๊บนึง อันนี้ก็จะมี นี่ห้องอะไร
นี่
อ๋อมีกระจกชมวิวข้างนอก มีปลั๊กด้วยตรงนี้โต๊ะไว้ชาร์จแบตไปตรงข้างล่าง เดินระวังนะลูก เดี๋ยวกิ้งกุ๊กกุ๊กกุ๊กลงไปเลย <laughs> ที่หยุดตูเหรอ ข้างล่างก็จะมี ไอซ์แลนด์ตรงกลางครับ มีซาโฟตรงนี้
นี่
โซฟา
ลงมาจ้ะ
แล้วหน้าห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่วิวข้างนอก มีสระว่ายน้ำส่วนตัว แล้วก็วิวทะเลตรงนี้ เดี๋ยวเย็นๆมานั่งชิลตรงนี้ กินข้าวริมทะเลเหรอ ผมมีชั้น3ด้วย จะเดินก็ ต้องเดินขึ้นไปไหมเนี่ย
มันถนัดฟ้า
น่าจะร้อนอ่ะ
ถนัดฟ้า
ถึงจะขึ้นไปมันร้อน เหล็กร้อนรอเย็นก่อน ร้อนไหม
เหรอ
ไอตรงนั้นน่ะร้อน อยากขึ้นไปขึ้นเลย ขึ้นไปขึ้นไป ติงขึ้นไปลองดูร้อนไหม
ไม่ร้อน
จริงเหรอ
เฮ้ยขี้นกขี้นก
ขี้นกเจอขี้นกครับถอยเลยครับ ตามดูตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันตรงนี้หูน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
มันไม่ชอบนะเพราะว่า
ริมทะเลครับเดี๋ยวเราเย็นนี้เราจะไปกินข้าวกันตรงนี้ บรรยากาศตอนเย็นน่าจะสวยมาก
กระโดดได้ด้วย
แล้วก็วิวตรงนู้นแบบ นั่งดูทะเล ระวังนะลูกล่วงไปตุเย่เลยนะ เนี่ยพาไปดูริมนี้ก่อน นี่คือ วิวที่มองจาก จุดนั่งชิลนะครับ สวยๆเลย แล้วก็มีชายหาดให้เล่นด้วยเดี๋ยวค่อยเดินไป เดินไม่ได้ด้วย ต้องขับรถไป ทะเลสวยๆครับ ระวังนะลูก ตุยเอาง่ายๆเลยนะ โอ้ริมนี้ก็สวยครับมีจุดถ่ายรูปตรงนี้
ถ่ายรูปหน่อยกัน
อีโค่ โมเมนต์ หัวหินครับ อีโค่ โมเมนต์ จุดถ่ายรูปตรงนี้ สวยปะ
ไม่นุ๊ก
นั่งก่อนนั่งก่อนถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยนะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวล่วงไปตุเย่ อ่ะทำท่า ซาลางฮูโย
จะโย
อ๋อโอเค เป็นนี่ว่า นี่วิวนะครับวิวเดี๋ยว ดูวิวกันนิดนึง พระอาทิตย์ตกน่าจะสวยนะ แต่ไม่ได้ตกตรงนี้สิปัญหา
นะ
สวยมากสวยมากอันตรายเห็นป่ะ ห้ามลงไปตุยเย่ อ่ะปิดคลิป
จบ
จบ เดี๋ยวอาหารเย็นเดี๋ยวถ่ายคลิปหนึ่งครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีแบบตัดด้วยอันนี้แบบเต็ม กับวิวนี้ นะ โอเคสวยงาม นี่ก็จะมีห้องอาหารข้างในด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายให้ลงให้ดูนะครับ สวย สวยมากๆแล้วเจอกันคลิปหน้า กับอาหารเย็นนะครับสวัสดีครับ